ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัว 2 ดอก 3 จุดกันนะครับ มาดูอาวุธกันนะครับ อาวุธตัวนี้ก็มีอาร์คนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มีอาร์คนะครับ ตัวมีอาร์ค นะครับ มีสไนนะสไนเขียว สไนทอง 15 วัน มีบาเลตนะครับ บาเลต L e Sport 4 วัน ซองนี่ครบนะครับ ตัวนี้ พกก็มีทั้งนี่นะครับก๊อกมีพกบอมด้วยนะครับ ตัวนี้ ทั้งบาเลตทั้งพกบอมนะครับ ตัวนี้ ตัวละครก็นี่ครับ หน้ากากขาว โอ้ยไม่เหลือละหน้ากากขาว 7 วัน ไอเทมก็เนี่ยครับ มี cash อยู่ในตัวอยู่ 40 บาทนะครับ เพิ่งเติมไป 40 บาทอยู่ในตัวไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ มาดูฉายากันดีกว่า ฉายานี่ ลูกซอง พก แล้วก็คุมนี่ครบนะครับ ขาดอย่างละช่อง 2 ช่องครับ สไนลั่น แล้วก็นี้ ขาดอย่างละช่อง 2 ช่องครับ ครับตัวนี้ ยืนยันอีเมลอย่างเดียวนะครับ เมลกับเอาเมลกับพาสเมลไปเปลี่ยนได้เลยครับ